เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ช็อป สร้างรายได้กับระบบ V+ ด้วยเทคนิคการตลาด0 บาท ได้แล้ววันนี้ค่ะสำหรับนักช็อปนะคะ ฟินๆเลยค่ะที่ V+ นะคะมีสินค้าหลากหลาย ให้คุณสามารถเข้ามาเลือกช็อปได้เลยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่อยากจะเพิ่มช่องทางรายได้อีกทาง สามารถเข้ามาช็อปสินค้าเพียงแค่ 1 ชิ้น คุณก็ได้รับสิทธิ์ทันทีเป็นตัวแทนรายย่อยกับ V+ สามารถเลือกสินค้าที่ชอบไปโพสต์จัดจำหน่ายได้เลยค่ะ หรือเลือกช็อปสินค้า 2 แบรนด์ แบรนด์ละ 1 ชิ้น คุณได้รับสิทธิ์ทันทีเข้าเรียนคลาสสด coaching การขายสไตล์ KOL กับครูเฟิร์นวริวรรณชัยวัชรนนท์อยากมีแฟรนไชส์ธุรกิจเพิ่มรายได้เพื่ออนาคต 1 ID สามารถทำการตลาดได้ไป 4 ประเทศ ไทย ลาว กัมพูชา พม่า เพียงแค่คุณช็อปสินค้าเพียงแค่ 1 ชุด ก็สามารถเข้ามาใช้ระบบ V+ เต็มรูปแบบมีรายได้แบบไม่จำกัดเพดาน พร้อมรับคอร์สเรียน Unlimited และกลยุทธ์วิชาชีพทางการตลาดออนไลน์แบบไม่จำกัด V+ มีวิชาทางการตลาดออนไลน์ทุกแขนงที่ support partner ทุกคน partner สามารถเลือกใช้ได้ตามถนัดของตัวเอง สร้างรายได้กับ V+ ด้วยหลักสูตร ปั้นนักขายมือทองกับ V+ สร้างรายได้ทั้งบนออนไลน์และออฟไลน์ สนใจเข้ามาใช้เทคนิคการตลาด0 บาท สร้างรายได้กับ V+ ทักใต้โพสต์มาเลยค่ะ